สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะแอดมินก็ฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ ของวันที่ 1 นะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันที่ 2 กันนะคะ แนวทางเข้านะคะหน่อยเฉพาะกิจนะคะ 80 นะคะ 80 แอดมินไม่มีเนาะหลุดนะคะ ไม่งั้นมา 2 เด้งนะคะพี่น้อง 14 นะคะ มีไหมได้เอาไหม โอ้ยพี่น้องเจ็บปวดนะคะ ไม่ได้เอานะคะ นอยพิเศษนะคะ 08 ก็หลุดไปนะคะ 00 ก็มานะคะ 00 นะคะ ส่วนนอยปกตินะคะ 58 นะคะ 58 ไม่มีเนาะหลุดไปนะคะ 67 นะคะ 67 67 ก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะ ส่วน VIP นะคะ 86 ก็มานะคะ มาต่อกลับ 8668 นะคะ 32 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 1 แต้มนะคะ 32 เนาะ สวยงามนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 2 นะคะ เดือน 11 ปี 64 นะคะ บางทีหนูอาจจะไม่ค่อยตอบคอมเมนต์อะเพราะว่าตอบช้านิดนึงนะคะ พี่น้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ ก็ยังรักพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้ไปทำงานด้วยเนาะ แล้วก็ส่งไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แนวทางเนาะ แนวทางแม่นๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้ากลุ่มนะคะ แอดกลุ่มมาได้นะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ แนวทางอยู่ในนั้นเต็มนะคะ ก็มีหลายอาจารย์ด้วยกันเนาะในกลุ่มไลน์นะคะพี่น้อง เด่นวิ่งนะคะ วิ่ง เอาลืมเขียนหัวข้อฮานอยนะคะ ฮานอย มัดรวมนะคะ สำหรับสายวิ่งก็จะมี 9 8 4 6 นะคะ ตัวเด่นนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะเจาะให้เลยนะคะ ก็จะมีนะคะ 50 96 89 นะคะ เห็นไหมปากกาสีเขียวพี่น้อง 06 นะคะ แล้วก็จะเป็น 90 นะคะ 39 47 นะคะ แล้วก็จะเป็น 80 เนาะ ชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะเป็น 32 41 85 27 นะคะ ชุดกันนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะมี 32 นะคะ 85 80 89 นะคะ 96 หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า